วันที่ 19 มกราคมนะครับทาง BNK48 นะฮะก็ได้มีประกาศอัปเดตเกี่ยวกับซิงเกิล 11 นะฮะถือได้ว่าเป็น Special Campaign ที่จะเกิดขึ้นนะครับและตอนนี้ก็เหลือเวลาไม่เกิน 5 วันแล้วนะฮะ member ที่ลงสมัครเลือกตั้งใน General Election ครั้งที่ 3 นะฮะสำหรับซิงเกิล 12 นี้ก็มี member จากทั้ง 2 วงนะฮะ BNK และ CGM ร่วมลงสมัครนะตอนนี้ก็ได้ประมาณ senbatsu เพลงหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าก็ยังพอเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะฮะก็มาดูว่า จะมี member คนไหนที่จะลงเพิ่มเติมนะฮะจะมี member รุ่นที่ 1 ลงสมัครมากขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ แล้วก็ดูว่าในวันสุดท้ายเนี่ยจะมี member ที่ลงสมัครจริงๆนะกี่คนนะฮะแล้วก็จะจัดได้กี่เพลงนะครับ member เขาอาจจะกำลังหาเวลาหาวันที่เหมาะกับตัวเองอยู่เพราะว่าหลายคนก็เลือกวันที่นะครับให้มันสอดคล้องกับอะไรบางอย่างนะฮะเกี่ยวกับตัว member นะฮะอาจจะเลือกเวลาในการส่งใบสมัครที่มันเป็นมงคลหรืออาจจะมีเหตุผลของตัวเองก็รอดูกันต่อไปแต่สำหรับซิงเกิล 11 นะครับที่จะมีการประกาศ senbatsu นะฮะครั้งนี้นะครับจะประกาศผ่านหน้าจอ Panoramix นะครับที่หน้า Central World นั่นเองนะฮะเผื่อใครยังจำได้นะฮะในช่วงของซิงเกิล Kimi wa Melody นะฮะทาง BNK48 ก็เคยจัดงานใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับเป็นคอนเสิร์ต First Together เป็นคอนเสิร์ตที่ให้รุ่น 1 กับรุ่น 2 นะครับได้มาทำคอนเสิร์ตด้วยกันเป็นครั้งแรกนะฮะก็ถือว่าเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นการเปิดตัวจอ Panoramix ด้วยนะฮะของทาง Central World นะฮะและครั้งนี้ก็กลับมาอีกครั้งแบบยิ่งใหญ่นะฮะก็จะมีการประกาศเซมกันตรงนั้นแต่เนื่องจากว่างานลักษณะนี้เนี่ยเป็นการดูผ่านหน้าจอเท่านั้นนะฮะไม่ได้มีแบบว่า member มา Central World หรือเปล่าก็ไม่นะฮะเป็นการประกาศให้ดูเฉยๆว่าใครเป็น senbatsu บ้างสรุปแล้วเพลงที่ใช้คือเพลงอะไรก็อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนนะฮะน่าจะมีการประกาศภายในคือ member เนี่ยก็ทราบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ค่อยมาบอกเราในวันที่ 21 นี้นะฮะเขาจะประกาศกันนะฮะก็เวลา 18:15 น.ของวันที่ 21 มกราคมหรือว่าวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะฮะแล้วก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับสำหรับคนที่จะเล่นแฮชแท็กนะครับใน Twitter ก็ให้ติดแฮชแท็กว่า BNK48 นะฮะแล้วก็ 11th นะฮะแล้วก็ SG นะครับหรือว่าย่อมาจากซิงเกิลนะเนาะ underscore นะฮะ announcement นั่นเองนะฮะก็ตามนี้นะครับหรือใครที่ไม่ได้สะดวกมางานนี้นะครับจริงๆมันก็เป็นการประกาศเซ็นผ่านจอเฉยๆก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมมากมายนะใครที่ไม่สะดวกมาก็สามารถรับชมได้ทาง YouTube นะครับของ BNK48 Official นะครับ 18:30 น.ก็คือคุณจะต้องรอ 15 นาทีนะฮะหลังจากที่เขาประกาศผ่านจอนะฮะก็รอกันสักแป๊บหนึ่งนะฮะก็จะมาเป็นวิดีโอนั่นเองให้ได้รับชมย้อนหลังความพิเศษของกิจกรรมนี้นะครับก็สามารถมีส่วนร่วมได้นะสำหรับแฟนคลับนะฮะใครที่ไปได้นะฮะ Central World นะครับไปดูที่จอ Panoramix ได้เลยก็สามารถเซลฟี่กับหน้าจอนะฮะระหว่างที่ประกาศ senbatsu นะฮะแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะฮะของแต่ละท่านแล้วก็ตั้งเป็นแบบสาธารณะ ติดแฮชแท็กนะครับตามที่บอกไปนะฮะแคปภาพที่โพสต์นะฮะแล้วก็กรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์มนะฮะเดี๋ยวก็ต้องไปดูกติกาและเงื่อนไขอีกทีว่าเอ้ยแบบไหนใช้ได้ไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวต้องไปศึกษาเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมรอดูวันที่ 21 นี้สำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนนะครับจะได้รับบัตรจับมือนะฮะซิงเกิล 11 นะครับจำนวน 1 ใบแล้วก็จะมีการจำกัดนะฮะ1ท่านต่อ1ใบนะครับซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าคำว่า1ท่านนี่คือ1 Account หรือเปล่านะฮะหรือปกติแล้ว1 Account เนี่ยมันเล่นได้คนเดียวอยู่แล้วนะอาจจะอิงตามเลขบัตรประชาชนหรือไม่ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีโดยบัตรนะครับจะได้ตอนไหนนะครับจะได้ตอนที่ซิงเกิล 11 เนี่ยทำการเปิด redeem เรียบร้อยนะฮะดังนั้นก็ต้องรอรายละเอียดเกี่ยวกับการ pre-order เสียก่อนนะฮะว่าจะมาตอนไหนซึ่งเอาจริงๆก็ควรจะประกาศตั้งแต่วันที่ 21 นั่นเลยนะว่าสรุปจะขายตอนไหนหรือถ้าไม่ได้โชว์ในวิดีโอก็โพสต์เป็นรายละเอียดแบบเต็มให้ชัดเจนนะฮะก็จะได้รู้ว่าอ๋อ redeem วันแรกตอนไหนนะก็น่าจะเป็นช่วงที่เปิดขายวันแรกนะครับก็จะ redeem บัตรได้เลยนั่นเองและบัตรก็จะส่งเข้า wallet ของทุกๆท่านนะและนอกจากนั้นนะครับคนที่มาร่วมกิจกรรมนี้นะฮะก็จะสามารถรับโปสเตอร์ขนาด A3 พร้อมลายเซ็นนะสมาชิกก็เลือกได้นะครับจำนวน 1 รางวัลนะครับซึ่งรางวัลนี้นี่ก็อาจจะหวังยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีรางวัลเดียวเนาะมีรางวัลเดียวใครจะเป็นผู้โชคดีสำหรับแบบฟอร์มก็จะเปิดให้กรอกนะครับวันที่ 21 มกราคมนะฮะตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มจนถึงวันพุธที่ 26 มกราคมนะฮะเวลาก่อนเที่ยงคืนฮะ 5 ทุ่ม 59 ประกาศผู้โชคดีนะฮะวันพุธที่ 2 กุมภาพันธ์คือบัตรจับมือเนี่ยไม่ต้องลุ้นนะฮะใครไปถ่ายนะร่วมกิจกรรมถูกต้องก็ได้ทุกคนแต่ว่าผู้โชคดีที่ได้รับโปสเตอร์ A3 เนี่ยโอ้โห1รางวัลก็คงเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดและสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสมคำตัดสินของทีมงานก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะฮะทีนี้ถามว่าตัววิดีโอเนี่ยมันนานขนาดไหนนะในตัวประกาศนะครับเราอาจจะไม่แน่ใจว่ามัน15 นาทีหรือไม่ถึงแม้ว่าตัวประกาศเนี่ยเขาจะบอกว่าเริ่มตอน 18:15 น.แล้วก็ทาง YouTube จะรับชมได้ 18:30 น.แต่จากข้อมูลของโต๊ะข่าวบันเทิงออนไลน์นะฮะก็บอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจะมีเวลาเพียง5นาทีนะฮะอันนี้คือเท่าที่ไปอ่านมาใน Twitter นะฮะเขาบอกว่ามีเวลา5นาทีดังนั้นเนี่ยใครที่ไปก็จะต้องไปรอก่อนนะไป standby รอเพราะเดี๋ยวมันอาจจะไม่ทันเนาะสำหรับกิจกรรมนี้ถามว่าดีไหมก็ถือว่าน่าสนใจมากนะฮะแล้วก็เป็นอะไรที่ดูยิ่งใหญ่นะฮะดูมีคุณค่ามีความสำคัญนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้ก็ได้กลับมาอีกครั้งกับจอขนาดยักษ์นะฮะใจกลางกรุงเทพนะฮะพาโนรามิกซ์นะครับมันทำให้เราได้เหมือนย้อนความหลังตอนสมัยเราไปดูเปิดตัวซิงเกิลที่4โอ้โหตอนนั้นคนนี่แน่นเต็มพื้นที่นะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้เนี่ยลักษณะหน้างานมันจะเป็นแบบไหนไม่แน่ใจว่าทางห้างเนี่ยเขาจัดอีเวนต์อะไรอยู่แล้วหรือเปล่านะหน้าห้างดังนั้นแฟนข่าวที่ไปถ่ายก็ต้องคำนวณเวลาดีๆแล้วก็ดูสถานที่ด้วยว่ามันเอื้อต่อการถ่ายรูปขนาดไหนนะครับมันจะมีพื้นที่โล่งไหมเป็นลานโล่งๆหรือเปล่าที่เราสามารถไปถ่ายเซลฟี่แบบแหงนขึ้นมา ทุกคนก็มีมือถือของตัวเองถ่ายไปนะฮะก็ดูว่าจะมีมาตรการอะไรรัดกุมหรือไม่ หรือว่าจะมีเจ้าหน้าที่นะฮะทางห้างหรือว่าเป็น staff ของทาง BNK เองเนี่ยไปดูงานหรือเปล่า ไปดูลาดเลาหรือเปล่า ไปดูความเรียบร้อยหรือเปล่านะฮะช่วง 15 นาทีนะครับ เพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าแฟนคลับจะมาเยอะหรือไม่ แต่ว่าโปรเจกต์นี้นะครับแคมเปญนี้ถือว่าน่าสนใจมากนะครับเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่แจกบัตรจับมือฟรีแบบนี้นะฮะก็ เท่าที่ตามก็ไม่เคยเห็นว่าเขาจะมีแจกอะไรกันอย่างนี้ด้วยจากทาง Official เองนะฮะ อันนี้ดูจะเป็นครั้งแรกจริงๆ แล้วก็อาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าแบบแล้วแฟนคลับต่างจังหวัดล่ะ ถ้าเขาอยากร่วมสนุกแต่เข้ามาไม่ได้เนี่ยทำไมไม่จัดแคมเปญให้แฟนคลับดูที่บ้าน แล้วก็ถ่ายรูปจากที่บ้านแล้วก็ร่วมสนุกได้ด้วยนะฮะ อันนี้เราก็ต้องมาดูจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นะฮะทำไมเขาถึงคิดแคมเปญนี้ขึ้นมานะฮะ ก็ดูจากตัวงานนะเขาใช้จอ Panoramix นะฮะ ก็แน่นอนว่าเป็นการขอสปอนเซอร์แน่นอน จะไปใช้พื้นที่อะไรอย่างนี้นะฮะ คือถ้าเสียตังค์จ่ายไปเฉยเนี่ย ก็น่าจะเสียหลายบาทเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็นการดีลงานกันในลักษณะของการเป็นสปอนเซอร์นะฮะ ทางเซ็นทรัลเนี่ยมาเป็นสปอนเซอร์ให้ BNK ในครั้งนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายของทาง Official อาจจะไม่ได้แบบสูงมาก แล้วก็เป็นการโปรโมทของทางห้างด้วยว่าเนี่ยเรามีจอ Panoramix ขนาดใหญ่นะ ซึ่งจริงๆเขาก็เปิดตัวไปตั้งแต่ซิงเกิล Kimi wa Melody เนาะก็เปิดตัวไปหลายปีแล้ว แต่ครั้งนี้มันก็เป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งแบบยิ่งใหญ่นะฮะกับทางเซ็นทรัลนะฮะแล้วก็ BNK48 หรือว่าต้องพูดในนามบริษัท iAM นั่นเองนะฮะการแจกบัตรจับมือลักษณะนี้เนี่ยที่จำกัดเฉพาะคนที่มาร่วมงานนะฮะอันนี้ผมมองในมุม Official นะว่าเอ้ยเขาวางแผนอะไรยังไง ก็ต้องเข้าใจว่าคนที่สามารถมาได้เนี่ยมันก็อาจจะส่วนหนึ่งนะฮะแล้วถ้านับแฟนคลับ BNK ทั้งประเทศนะครับถ้ายึดจากยอดไลค์เพจ Facebook ได้ไหมถ้ายึดจากยอดไลค์เพจ Facebook ก็หลักแสนนะฮะดังนั้นแฟนคลับเนี่ยก็ตีง่ายๆว่ามีประมาณหลักแสนแน่ๆถ้ากิจกรรมเนี้ยทุกคนสามารถทำได้ที่บ้านนะฮะแน่นอนบัตรจับมือมันไม่พอไปแล้วทำมาก็เจ๊งแน่นอนนะถ้าเกิดจะแจกบัตรจับมือทุกคนนะฮะก็เลยใช้คำว่าเป็นการกระตุ้นนะฮะเป็นการกระตุ้นโดยการโฆษณาผ่านจอยักษ์แล้วก็ให้คนเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาได้เห็นความยิ่งใหญ่ของ BNK48 นะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของการประกาศซิงเกิลใหม่ณช่วงเวลาหนึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่ดูแบบตื่นเต้นดูแบบหวือหวาเนาะมันจะเกิดกระแสที่เรียกว่าเป็นการเพิ่มยอด traffic คนเดินผ่านไปผ่านมานะฮะเห็นแล้วก็รู้สึกว่าอู้เขาทำอะไรกันเหรออะไรเงี้ยถ้ากิจกรรมนี้ทุกคนสามารถทำอยู่บ้านได้มันก็ไม่ได้มีกระแสอะไรใหญ่โตเพราะว่าแฮชแท็กเนี่ยทุกคนก็เล่นอยู่แล้วนะแฮชแท็ก BNK ก็คิดมาให้อยู่แล้วแล้วก็ลงทุนผ่านจอขนาดนี้นะฮะแฟนคลับที่มาได้นะฮะก็สามารถมาร่วมได้ส่วนหนึ่งเขาก็คงประมาณการไว้แล้วว่าคนที่สามารถมาได้เนี่ยอาจจะหลักพันคนได้ไหมคนที่มาได้นะฮะอยู่ในโซนกรุงเทพนะฮะไม่ได้อยู่ในโซนกรุงเทพอย่างเดียวนะคือคุณต้องว่างด้วยนะฮะคุณต้องไม่ติดงานด้วยนะฮะ ดังนั้นคนที่มาได้จริงๆเนี่ยอาจจะน้อยกว่าที่คิดนะฮะแต่มันก็ดีแล้วว่ามันเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็มีการแจกบัตรจับมือกระตุ้นด้วยนะฮะมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่จูงใจพอสมควรและถามว่าเฮ้ยแฟนคลับต่างจังหวัดเนี่ยเสียผลประโยชน์หรือเปล่าเนี่ยทำไมคนกรุงเทพได้บัตรจับมือฟรีคนต่างจังหวัดไม่ได้เอาจริงๆซิงเกิลทุกซิงเกิลนะฮะทุกท่านก็ต้องซื้ออยู่แล้วนะฮะซิงเกิลทุกซิงเกิลมันก็ต้องมีบัตรจับมืออยู่แล้วนะฮะไม่มีทางที่ซิงเกิล11 จะไม่มีบัตรจับมือนะฮะคือยังไงมันก็ได้แน่ๆและแถมมันเป็นซิงเกิลเลือกตั้งด้วยใครที่ตามจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะร่วมกิจกรรมกับทางวงนะคุณก็ต้องซื้ออย่างน้อยสัก1แผ่นถูกไหมเพื่อที่เอาโค้ดโหวตมาโค้ดหนึ่งคุณก็ได้แน่ๆแล้วบัตรจับมือ1ใบดังนั้นมันเป็นอะไรที่พื้นฐานมากๆมันเป็นอะไรที่ทุกคนต้องซื้ออยู่แล้วนะฮะสำหรับซิงเกิลนี้เขาเลยอาจจะมองว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่สามารถเอามาแจกได้นะฮะเล็กๆน้อยๆนะฮะคนที่มาก็น่าจะมาได้ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นการกระตุ้นคนผ่านไปผ่านมาแถวนั้นแล้วก็โปรเจกต์นี้เนี่ยมันสามารถเป็นข่าวได้นะโอ้โหแบบมีจอใหญ่โตนะมีแฟนคลับส่วนหนึ่งโอ้โหมารอดูถ่ายเซลฟี่กันมันก็เป็นข่าวได้แต่ถ้าทุกคนถ่ายอยู่บ้านมันก็จะรู้กันแค่พวกเรานะฮะรู้กันแค่ใน เพจ Official BNK นะฮะคนนอกก็จะไม่รู้เรื่องอะไรดังนั้นเนี่ยกิจกรรมตัวนี้เนี่ยมันสร้างขึ้นมาเพื่อที่ว่ากระตุ้นความสนใจนะฮะเกี่ยวกับซิงเกิล11 ให้คนนอกเข้ามาสนใจด้วยนะฮะดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเขาไม่แจกแบบบัตรจับมือทั่วประเทศไปเลยล่ะนะฮะแจกหมดก็คงเจ๊งกันพอดีแล้วถามว่าทำไมไม่แบบสุ่มไปเลยล่ะวัดดวงไปเลยให้คนที่ อยู่ที่บ้านคนที่มางานได้ลุ้นไปด้วยมันก็จะเป็นการเพิ่มงานให้ Official อีกนะฮะแล้วก็เรื่องของดวงอย่างเงี้ยทุกคนก็ถ่ายรูปเซลฟี่ทุกคนก็ตั้งใจเต็มที่เท่ากันทุกคนแต่เอาทำไมบางคนได้บางคนก็ไม่ได้มันก็ไม่แฟร์ใช่ไหมแล้วก็ให้แต่คนที่มาได้ดีกว่าแล้วก็มันเป็นการควบคุมปริมาณบัตรที่แน่นอนว่ามันน่าจะมีสักหลักพันมันไม่น่าจะไปถึงหลักหมื่นพื้นที่มันจำกัดด้วยนะต้องเข้าใจว่าพื้นที่มันจำกัดด้วยคนที่มาเนี่ยอาจจะถ่ายได้แค่ตรงลานด้านหน้าห้างหรืออีกที่หนึ่งก็คือบนสกายวอล์กอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเรายึดตามคอนเสิร์ต First Together นะครับถ้าเกิดทาง staff นะทางทีมงานรปภ.อะไรต่างๆเนี่ยเขารู้แน่ๆว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังมีอีเวนต์แถวแถวเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเขาก็จะเริ่มคุมพื้นที่แล้วบนสกายวอล์กเขาก็จะควบคุมนะฮะปริมาณคนเขาจะไม่ให้คนไปยืนออบนสกายวอล์กแน่นอนดังนั้นคนที่จะคิดว่าเอ้ยจะถ่ายรูปเซลฟี่จากสกายวอล์กแบบยืนอยู่ไกลๆแล้วแบบถ่ายสะดวกสะดวกอาจจะทำไม่ได้ก็ได้อาจจะมีคนคุมอยู่ก็ได้นะฮะสิ่งที่ทำได้ก็คือคุณต้อง เดินนะฮะเดินบนสกายวอล์กเดินแล้วห้ามหยุดด้วยนะคุณก็ต้องเดินไปเขาไม่ให้คนไปยืนออกันบนสะพานเพราะว่าตัวสะพานเนี่ยมันรับน้ำหนักได้จำกัดนะฮะไม่ได้รับได้พร้อมกันทีเดียวเยอะขนาดนั้นแล้วก็มันจะเป็นการกีดขวางการจราจรด้วยนะฮะเพราะคนก็เดินผ่านไปผ่านมาตลอดเวลาแคมเปญนี้มันเป็นการกระตุ้นความสนใจให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาได้เห็นนะฮะแล้วก็มีการแจกบัตรจับมือเพื่อกระตุ้นนะฮะดังนั้นคนก็จะ มาเยอะประมาณหนึ่งคิดว่านะแล้วก็บัตรที่แจกไปเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งมันก็คงไม่ได้แบบกระทบทั้งระบบอะไม่ได้แบบส่งผลกระทบให้ทั้งซิงเกิล11นั่นนะคือมันเจ๊งไปเลยขายไม่ได้ก็ไม่ใช่เพราะเขาคงคำนวณไว้แล้วว่ามันน่าจะอยู่ประมาณหลักพันหรือไม่นะฮะแล้วก็ยอด pre จริงๆเนี่ยถ้าเอาสถานการณ์ปกตินะสถานการณ์ปกติเนี่ยถ้าคนอ่ะพอจะมีตังค์บ้างอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ควรจะสักหลักแสนแผ่นอาจจะแสนเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะแต่คงไม่ถึง 300,000เหมือนสมัยก่อนนะเพราะว่า BNK ไม่ได้ดังเหมือนแต่ก่อนนะฮะแล้วก็สตุ้งสตังของแฟนคลับในช่วงเวลานี้ด้วยดังนั้นยอดเนี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณแสนแต่แสนบวกลบเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่าน่าจะประมาณนี้แล้วก็รวมกับบัตรที่แจกไปเอามารวมกันทั้งระบบมันก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบมากทำให้แบบงานซิง11มันพังไปเลยหรือว่าเจ๊งไปเลยก็ถือว่ามีความสมดุลนะฮะส่วนใครที่กังวลเรื่องการแพร่ระบาดของโควิดแล้วมองว่าเฮ้ยไอแคมเปญเนี่ยมันทำให้แฟนคลับมารวมตัวกันมันเสี่ยงหรือเปล่านะฮะใครที่มองว่าเสี่ยงท่านก็ไม่ต้องมาเท่านั้นเองมันก็เป็นการช่วยกันแล้วเป็นการช่วยลดความเสี่ยงแล้วสำหรับท่านที่กังวลนะฮะถ้าใครกังวลก็ไม่ต้องมาใครที่สามารถมาได้นะฮะไม่ว่างแต่ก็เอ้ยพยายามมาได้โอเคคุณก็มาร่วมสนุกกันแล้วก็มารับบัตรจับมือฟรีนะฮะจากทาง Official ใครที่กังวลเรื่องการแพร่ระบาดนะครับก็อยู่บ้านนะฮะก็จะเป็นการลดความเสี่ยงนะฮะสำหรับตัวท่านเองแล้วก็ลดความเสี่ยงสำหรับคนที่มาด้วยเช่นกันนะฮะคือคนก็จะได้ไม่เยอะเกินไปไงก็รอติดตามต่อไปนะฮะเกี่ยวกับรายละเอียดการ pre-order นะฮะก็อาจจะมาช่วงวันที่ 21 เลยก็ได้รายละเอียดเกี่ยวกับซิงเกิล 11 นะครับใครจะเป็นเซมใครจะเป็นเซนเตอร์นะฮะจะเป็นอย่างที่หลายๆคนคิดไว้ในใจหรือเปล่านะฮะจะเป็นอย่างที่หลายๆคนคาดเดาไว้หรือเปล่าแล้วก็ติดตามไปถึงเรื่องของเพลงเดบิวต์นะฮะของรุ่นที่ 3 ว่าจะประกาศในนี้ด้วยหรือเปล่านะฮะหรือว่าจะประกาศหลังจากนั้นก็รอติดตามต่อไปไว้มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวมาทำคลิปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ